สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ของวันที่ 17 สิงหาคม 2565 นะครับสำหรับลาวสตาร์นี่ก็คือหวยลาวนะครับจากประเทศลาวนะวันนี้ก็เป็นวันพุธสีเขียวสดใสสดใสนำโชคมาให้ทุกท่านได้รับสิ่งดีๆนะครับก็คือเงินเงินเงินนะครับสิ่งที่ดีที่สุดนะครับสำหรับชีวิตประจำวันของ มนุษย์นะครับก็คือเงินเงินเงินเท่านั้นนะครับ แต่เงินก็ไม่ใช่ว่าจะให้ความสุขเราเสมอไปนะ บางทีเงินมันก็ทำให้เราเดือดร้อนก็มีเหมือนกัน แต่ก็ยังดีมีเงินไว้ดีที่สุดนะครับไม่ว่าจะเดือดร้อนหรือมีความสุขอะไรๆก็ขอให้อย่าให้มันเดือดร้อนเรื่องเงินนะครับเราต้องหาเงินให้ได้เยอะๆเงินคือปัจจัยสำคัญที่จะ ใช้ทำบุญก็ได้ ใช้ทำอะไรก็ได้ทั้งนั้นบันดาลได้ทั้งหมดเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆๆนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับลาวสตาร์เมื่อวานนี้เข้า 31 นะ6 8 7 บน 31 ล่างนะครับส่วนมากมันจะไปแต่ล่างนะให้สังเกตดูนะ ส่วนมากถ้ามาก็ไปล่างอย่างเดียวนะครับวันนี้ก็จะมาบนมาล่างเด้งเด้งเด้งนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงเฮงเฮงนะครับแนวทางก็ตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะวางเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับชมณบัดนี้นะครับ ลาวสตาร์เด่น 4 5 นะครับตัวรองคือ 3 นะ4อะไรคราวนี้4เด่นสุดนี่จะหลายตัวอยู่นะเอาไปพิจารณาดูนะครับ4 6 6 4นะครับ มันเว้นไปไหม4 6 6 4นะครับ4 7 7 4 4 8 8 4 4 9 9 4 4 0 0 4 4 1 1 4นะครับ 4 2กันไว้อีกนะ 4 2 2 4ส่วน 4 3กับ 4 5เป็นตัวสำรองนะ4 3กับ 4 5กลัวมันกินตับกันให้พิจารณาดูนะครับ4 3กับ 4 5เพราะเด่นเด่นกับเด่นมันชอบกินตับกันประมาณนี้ให้เบาๆก็ได้นะครับหรือใครชอบก็ให้เน้นๆก็ได้นะครับ ส่วน5นะครับ6 5 5 6 7 5 5 7 8558 9559 0550นะครับ ตัวรองหรือตัวกันนี่แหละอันเดียวกัน3นะครับ3นะครับ ถ้ารูดก็คงจะรูด4กับ5นะครับ รูดนะรูดครับ รูด4กับ5รูดบนรูดล่างนะครับถ้าไม่มั่นใจในคู่เจาะนะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับลาวสตาร์วันพุธนะครับลาวสตาร์วันพุธ ก็จะมี ให้ท่านผู้ชมได้รับชมอยู่ นะครับทุกวันทุกวันขอให้โชคดีเฮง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 เด้งเด้งนะครับเมื่อวานนี้เข้าวันนี้ก็ต้องเข้าอีกนะครับเข้าบนเข้าล่างเลยก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ